วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
นี่นี่คันนึงนี่ถ่ายดู
เลย
ตุ๊กมีอีกคันนึง ถ่ายเลย ถ่ายเลย
สรุปไปไปไปก็
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ใจที่นั้นมันเปลี่ยนไป เพราะว่า ใจ หากคำว่ารักที่ฝากไว้ วันนี้จะเอาคืนไป ต้องการ
ค่ารอบเท่าไหร่อันนี้ไม่ได้ถามแกไปส่งสถานที่หนึ่งครับพี่อยู่ในโซนกรุงเทพเลย พอไปส่งเสร็จปุ๊บได้ค่ารอบปุ๊บ
เมื่อลุกออกมาได้ แกก็ร้องเรียกคนอื่นๆจนตั้งสติ เฮ้ยพวกเอ็งตื่นเร็วเข้าไปช่วยยายเมี่ยงเร็ว เอ้าเกิดอะไรขึ้นล่ะผู้ใหญ่ ยายเมี่ยงเป็นอะไรแล้วพวกเราจะกลับได้ยังไงเนี่ย ทิดหน่วยที่ฟื้นขึ้นมาเอ่ยถามทันที เอ้ยเอ็งอย่าเพิ่งถามอะไรมากรีบหาอาวุธแล้วก็ตามข้ามา พอสิ้นคำพูดผู้ใหญ่บุญก็วิ่งจ้ำอ้าว ยายเมี่ยงโดยมีทิดหน่วยและชาวบ้านชายฉกรรจ์ถือมีดและสารพัดอาวุธ
ไอ้หนูไงลูก ฮะ ทำมันยังไง ไอ้หนูขับอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะลูก ฮะ จริงๆมึงอย่าไปเผลอยืมควายใครขี่นะไอ้ยี่บายตายนะ กูไม่ไหวอย่างเงี้ยหลุดเลยอ่ะ
รักเหล็กเท่าแก่
เฮ้ยค่อยค่อยมึงจะไปรักงั้นนะไม่เอา
รักเหล็ก
มึงมีคนดูเปล่า ไง
ก็มีการยืนยันจาก สถาบันนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจ แล้วครับ ก็ ส่วนอีกเคสหนึ่งเป็น body พบที่โซน C ก็ออกมาเป็น ส่วนของ body ครับท่านผู้ชม ในช่วง สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานี้ ยอดรวมทั้งหมดยังอยู่ที่ สิบหก ราย
จะข้ามแยกก็ข้ามไปสิมึงจะเปิดไฟฉุกเฉินเพื่ออะไรกูงงไม่เข้าใจ อีทางซ้ายก็เข้าใจว่ามึงจะเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเขาก็ตรงไปพอเขาตรงไปเขาก็ชนมึง มึงมึง มึงซื้อมาปะเนี่ย มึงซื้อมาแน่ๆ
นี่คือจอมยุทธเด แต่ละมือแต่ละเว้นบ่เฮ็ดหยังฝึกกำลังภายในไว้กันสามตาฟังที่เจ้าทาง เอิกใส่ไปย่างแห้ง เปิดภายในจุดพบ มาความบกดังจันทราที่อับแสงมือกับจอกสุรากำเหล่านาลีแดงจดสอดแจง ก็ให้ลืมหนาว ยกจอกนี้ให้คนไร้ ใจ สอนมันให้ให้ความปวดร้าว บืนไส้ลมปานที่มี สกัดหยุดให้พอลืมเจ้า จัดความเศร้าเฮ็ดให้ธาตุไฟ แทรกแซง นี่คือจอมหยุดเดย์เมาจนเซแต่บ่เคยสิแอบแฟน หากแม่น้ำเมตตาให้ซอยมาเบิ่งแยงอายัดแอ ไปโพลา หา ตา
แป๊บนึง คืออะไร